แม่นอนแล้ว คุณแม่ sleeping แล้วนะคะคุณแม่ sleeping แล้ว ตอนนี้ที่สร้างบ้านใหม่สิ่งหนึ่งที่อยากได้ที่สุดคือห้องนอนใหญ่ๆสิ่งที่อยากได้คือห้องนอนใหญ่ๆให้นอนให้มันฉ่ำๆเลย อยากได้ห้องนอนอันใหญ่ๆสร้างบ้านใหม่เน้น ไม่เน้นอะไรเลยเน้นห้องนอนขอห้องนอนใหญ่ๆพื้นที่โล่งๆกว้างๆ คอลลาเจนมันลองแล้วมันปักตะกร้าไม่ได้อันที่ขายดีดันปักตะกร้าไม่ได้งงมาก ไม่เตียงไม่ชอบชอบแบบอันนี้ไม้โอ๊กนะเนี่ย นี่อย่างดีเตียงมินิมอล ชอบอะไรแบบมินิมอลอ่ะไม่ชอบแบบที่มันแบบตะโกนอ่ะ ชอบแบบเรียบๆแบบนี้เห็นไหมที่จริงมันมีไฟนะคะทุกคนแต่ไฟมันขาดไปแล้ว แต่มันมีไฟรอบเตียงด้วยเปลี่ยนไฟตรงหัวเตียงได้ มันเปลี่ยนไฟตรงหัวเตียงได้ เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟได้แต่ว่าไฟมันเล้งจุงไป ไฟมันเล้งจุงไปละ ก็เลยแบบช่างมันไม่เป็นไร มินิมอลเนี่ยมินิมอลอันนี้ก็นี่ซื้อนี่ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่เนี่ยดูโต๊ะคอม โต๊ะคอมก็มินิมอล มินิมอลมินิมาร์ท แรกๆเป็นมินิมอลอยู่ๆไปกลายเป็นมินิมาร์ท อยู่ๆไปกลายเป็นมินิมาร์ทจ้า จากมินิมอลกลายเป็นมินิมาร์ทเฉยงง บางทีแพ้ก็ไม่โอเคสวัสดีนะคะสวัสดี 2,000 คนค่ะ สวัสดี 2,000 คนนะคะโอ้ย รอ14 วัน ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ไม่ต้องไปรออะไร โต๊ะคอมซื้อมาจากที่เดียวกันเลยซื้อมาทั้งเซตอะ โต๊ะคอมหนึ่ง ซื้อมาพร้อมกันนะคะโต๊ะคอม เตียงนอน ชุดโซฟาข้างนอกโซฟารับแขก แล้วก็โต๊ะบาร์ ซื้อมาพร้อมกันเลย หนึ่งสองแล้วก็โต๊ะที่วางมอลลี่มงกุฎอ่ะ เลิศ ฉ่ำ ฉ่ำ กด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  ซื้อมาแล้วครับแต่สวยมาก สวยมากมันเป็นไม้โอ๊กไงมันไม่ใช่เป็นขี้เลื่อย เข้าใจเปล่า มันเป็นไม้โอ๊กอะมันเป็นไม้แท้มันแข็งแรงมากมันแข็งแรงมาก มันแข็งแรงมาก ถ้ามันเป็นขี้เลื่อยโดนน้ำโดนอะไรมันจะพัง แต่อันนี้คือเลิศอะเก๋อะ มันเก๋อะ ทน จ่ายครั้งเดียวจบ จ่ายครั้งเดียวจบ จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบค่ะดิฉันมีสโลแกนจิ้มจ่ายจบ <coughs> วันนี้หล่อขอบคุณค่ะ อ๋อชุดโซฟาเหรอคะ ชุดโซฟาซื้อมาจากลังลักค่ะเฟอร์นิเจอร์ลังลัก ลองกดเข้าไปดูสิมีแต่อันสวยๆเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวทำบ้านใหม่จะซื้อทั้งเซตเลย เฟอร์นิเจอร์ ลังลัก เฟอร์นิเจอร์ลังลักค่ะ เก๋ดิ กิ๊บเก๋ ยูเรเนียนมอ ใช้ครีมอะไรมันไม่ใช่ใช้ครีมมันเป็นฟิลเตอร์ อย่าไปเชื่ออะไรที่เห็นในโซเชียลเลยค่ะมันเป็นฟิลเตอร์ทั้งนั้นนะ ฟิลเตอร์ พวกหล่อนโดนฟิลเตอร์หลอกแล้ว ฟิลเตอร์มันหลอก เข้าใจไหม อย่าเป็นหลง รูปเสียงกลิ่นรส โพธพะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อยู่3คนค่ะมีแม่มีดิฉันแล้วก็มีพ่อ อยู่กัน3คนพ่อแม่ลูก เป็นครอบครัวเล็กๆค่ะ เป็นครอบครัวเล็กๆอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูก แยกกันอยู่คนละโซน พ่อดูแลข้างหลังบ้าน ดิฉันอยู่ตรงกลางแม่อยู่ข้างหน้า <laughs> อยู่กันคนละมุมจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน เดี๋ยวจะสร้างบ้าน2ชั้นแล้วดิฉันอยู่ข้างบน แม่อยู่ข้างล่าง ดิฉันอยู่ข้างบน <laughs> แม่อยู่ข้างล่างพ่ออยู่บ้านนี้ ไม่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมีปัญหาแค่ ใช่พ่ออยู่หลังบ้านค่ะเพราะว่าสร้างอะไรนะกั้นห้องใหม่ ห้องใหม่ห้องหนึ่งให้พ่อกับแม่ไงแต่ตอนที่แม่เขาให้คีโม ก็เลยย้ายแม่มานอนในบ้านเพราะว่า มันติดเชื้อมันไม่สะอาดไม่ได้นะ คนที่เป็นโรคมะเร็งโรคอะไรเนี่ยที่ให้คีโมให้อะไร ส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตนะจำนวนไม่น้อยก็เสียชีวิตเพราะอาการติดเชื้อนะคะ ไม่สะอาดไม่ได้เลยตอนภูมิตกมันติดเชื้อได้ง่ายค่ะ มันมียากดภูมิไง เขาให้ยากดภูมิ นะเพราะว่าไม่ให้ภูมิมันไปต่อสู้กับตัวเคมีที่ให้ มันก็เลยทำให้อ่อนแอแล้วก็อ่อนแอลงไปด้วย มะเร็งมันฉลาดมากนะมะเร็งอ่ะมันฉลาด ถ้ามึงฆ่ากูกูก็ฆ่ามึงด้วยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> มะเร็งมันฉลาดนะ ถ้ามึงฆ่ากู กูก็ฆ่ามึงด้วยอ่ะ <laughs> มันฉลาดนะ มันฉลาด ก็เลยย้ายแม่มาอยู่ ย้ายแม่มาอยู่ กลางวันน่ะไม่มีปัญหาหรอก แต่กลางคืนน่ะแม่ต้องนอน แม่ต้องนอนกลางคืนน่ะแม่ต้องนอน ถ้าสมมุติเรามีบ้านอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องแบบอันนี้ มีบ้านกว้างบ้านโล่งอะไรเงี้ยแล้วก็ มีพื้นที่เยอะก็แบ่งสัดส่วนได้อยู่คนละชั้นไป เราจะทำอะไรเราก็อยู่ข้างบนก็ไม่ต้องส่งเสียงรบกวนแม่ไง อยู่ข้างบนเพราะว่าข้างบน บนชั้น2มีห้องทำงานด้วยดิฉันทำห้องทำงาน ดิฉันลงรูปให้ดูแล้วทุกคนต้องเห็นแล้วแหละ นี่ไง ดิฉัน มีห้องทำงานจ้ะ นี่ ความภาคภูมิใจของเรา นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งนี้เป็นห้องนอนฝั่งนี้เป็นห้องนอน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ห้องนอน นี่ข้างล่างเป็นห้องแม่ข้างบนเป็นห้องดิฉัน ข้างบนเป็นห้องดิฉัน ฝั่งนี้เป็นห้องทำงาน ห้องทำงานทั้งสองชั้นเลยเป็นห้องทำงาน เป็นห้องทำงานค่ะมีระเบียง ตรงนี้ก็มีระเบียงมีระเบียง ตรงนี้ก็มีระเบียงแต่เป็นระเบียงที่ติดกระจกหมดเลย ข้างหน้าเป็นระเบียงที่ติดกระจกค่ะกันนกเข้าติดกระจก ติดกระจกนิรภัยหมดเลย หน้าบ้านมีกระจกนิรภัย แล้วก็เดินได้ เดินได้ ใช่เรียบหรูเรียบหรูทำแบบ เรียบหรูดูแพง แล้วก็ใช้บานเฟียม ประตูเข้าบ้านใช้บานเฟียม บ้านดิฉันค่ะ บ้านดิฉัน จบ สวยเนาะ ดิฉันยังชอบเลยใครไม่ชอบดิฉันไม่รู้นะ แต่มันแล้วแต่สไตล์เราอะดิฉันรู้สึกว่ามันดูมี taste ดีอะมันดูมี taste อะมันดูแบบ บ้านเรามันต้องเป็นแบบเนี้ย ต้องแบบนี้แหละบ้านแพรรี่อะไรเงี้ย เนี่ยนี่แหละแบบนี้แหละบ้านแพรรี่มันต้อง นี่แหละคือบ้านฉันเนี่ย มินิมอลมินิใจ มีธงตรงกลางไม่ใช่ มีธงนะมันเป็นโรงเรียนแล้ว น่ารักน่ารักมินิมอล มินิมอลนี่ก็หลายบาทนะ มินิมอลเนี่ย มินิมอลเนี่ย ตกแต่งพร้อมอยู่ก็หลายบาทอยู่นะ เขียนแบบสวยมาก ไม่เขาไม่ได้เขียนเองทั้งหมดนะดิฉันอะให้แบบเขาไป ให้แบบเขาไปเลยส่งแบบให้สถาปนิกเลยแล้วก็บอกเขาว่าต้องการแบบนี้แบบนี้ สโลแกนคือเรียบหรูดูอบอุ่น ต้องสร้างมาแล้วต้องดูเรียบหรู ไปสร้างมาแล้วต้องเรียบหรูดูอบอุ่น บอกเขาไปบอก reference เขาไปบอกความต้องการ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ก็ถือว่า ถูกใจใช่เลย ใช่ เลย ใกล้วาเลนไทน์แล้วใช่ค่ะใกล้วาเลนไทน์แล้ว วาเลนไทน์วาเลนใจ วาเลนไทน์กับเขาว่ารู้ประวัติหรือเปล่า รู้ประวัติหรือเปล่า ดูแบบภายในไม่ได้ค่ะดูแบบภายในไม่ได้เอาดูภายนอกไปก่อน ดูภายนอกไปก่อน แต่พื้นที่ใช้สอยเราออกแบบเองค่ะพื้นที่ใช้สอยเราออกแบบเอง มีทั้งหมด2ห้องนอน มีแค่2ห้องนอนเองเห็นบ้านดิฉันกว้างขนาดนั้นอะ เห็นบ้านกว้างขนาดนั้นมีแค่2ห้องนอนเองนะ2ห้องนอน1ห้องโถง2ห้องทำงาน2ห้องทำงาน เน้นห้องโล่งเน้นห้องโล่งๆเยอะ เน้นห้องโล่งต้องการความโล่ง ต้องการความโล่งโปร่งสบาย ตัวแบบจริงๆยังไม่มาค่ะตัวแบบจริงๆช่างยังไม่ได้ส่งมาให้ดู ห้องน้ำ1 2 3 4ห้องค่ะห้องน้ำ4ห้อง ห้องน้ำในครัวห้องหนึ่งห้องน้ำรับแขกชั้นล่างห้องหนึ่ง ห้องน้ำส่วนตัวห้องนอนห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องน้ำ ห้องทำงานห้องหนึ่งห้องน้ำ4ห้อง ห้องน้ำ4ห้องค่ะ ใช่ห้องน้ำเยอะ ห้องน้ำเยอะ มีห้องเก็บ ของสะสมไหมของสะสมจะไปไว้ที่คาเฟ่หมดเลยค่ะไม่ได้อยู่ในบ้าน พวกอาร์ตทอยพวกอะไรเอาเข้าคาเฟ่หมดเลยดิฉันจะทำคาเฟ่ไงที่เล่าให้ฟังไงจะทำคาเฟ่หน้าบ้าน ปีนี้ไม่เสร็จค่ะไม่เสร็จไม่เสร็จตกแต่งด้วยพร้อมอยู่ก็น่า จะปีหน้าช่วงประมาณเนี้ยประมาณมีนาเมษาเนี่ย ประมาณมีนาเมษา ห้องนอนแม่ไม่มีห้องน้ำห้องน้ำอยู่ติดข้างนอกค่ะ ห้องน้ำอยู่ติดห้องแม่เลยอยู่ข้างนอกแต่ว่าอยู่ข้างนอก แม่เขาไม่เอาห้องน้ำไว้ข้างใน แม่เขาไม่เอาห้องน้ำไว้ข้างใน อยู่ข้างนอกเลยห้องน้ำอยู่ข้างนอก เราติดตาม เราติดตามค่ะรอเลยค่ะรอเลยค่ะ รอเลย รู้เลยเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องเลย สวัสดีนะคะสวัสดี 2,000 คนค่ะสวัสดี 2,000 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วย นะจ๊ะ กดติดตามกันไปกดติดตามกันไป คาเฟ่อยู่ที่จันทร์นี่แหละค่ะ คาเฟ่อยู่ที่จันทร์นี่แหละ อยู่ที่จันทบุรี กาแฟมีค่ะกาแฟมี รอซื้อโปรวาเลนไทน์ก็ได้นะราคาเดิมแต่เปลี่ยนชื่อโปรเฉยๆเดี๋ยวจะเอา เจ้าฟอร์ดมันมาช่วยขายกาแฟ ช่วยอุดหนุนด้วยโอเคไหมวันที่14เดี๋ยวให้นางไลฟ์ขายกาแฟ มันเป็นเรื่องของนักบุญวาเลนไทน์ไง นักบุญวาเลนไทน์ที่เขาจัดพิธีแต่งงานให้ กับคู่บ่าวสาวที่ช่วงนั้นน่ะมันเหมือนที่ยุโรปเขาห้ามผู้ชายแต่งงานเพราะว่าเขาต้องการให้ผู้ชายไปออกรบ และนักบุญเนี่ยก็เหมือนฝืนกฎ จัดงานแต่งงานให้แล้วสุดท้ายก็เหมือนต้องดื่มยาพิษมั้งอะไรมั้ง มันก็เคยเป็นเรื่องของความเสียสละความรักเป็นเรื่องของความเสียสละ นะ มันเป็นเรื่องของความเสียสละความรักคือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่โมเมนต์ดีนะวันวาเลนไทน์อ่ะ ไปดูประวัติสิไปดูเรื่องเล่านักบุญวาเลนไทน์พิมพ์ว่านักบุญวาเลนไทน์ ไปซึ้งกันนะรู้เรื่องประวัติเขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงยกย่องนักบุญวาเลนไทน์ นักบุญวาเลนไทน์ เนี่ยนักบุญวาเลนไทน์เนี่ย เดี๋ยวอ่านประวัติให้ฟัง ตำนานนะคะ เซนต์วาเลนไทน์เป็นบาทหลวงนะคะเขาอยู่โบสถ์ที่ใกล้กรุงโรม แล้วก็ต่อมาในยุคของพระเจ้าคอดิอุสที่สองมีการตั้งกฎหมายว่าห้ามให้มีการแต่งงาน เพราะว่าต้องการให้ผู้ชายในเมืองเนี่ยไปเป็นทหารนะคะ แล้วก็ไปทำสงคราม แต่ว่านักบุญวาเลนไทน์เนี่ยเขาก็เห็นใจชายหญิงที่แบบมีความรักกันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ก็เลยแบบ ชีก็เลยแบบแอบทำพิธีแต่งงานให้กับชายหญิงที่มีความรักกันอย่างลับๆนะคะ โดยที่พระเจ้าคอดิอุสเนี่ยไม่ทราบนะคะ ก็จัดพิธีการแต่งงานกันแบบลับๆ ก็มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็บาทหลวงเป็นพยานนะคะ จะรับผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาหรือไม่ จะรับผู้ชายคนนี้เป็นสามีหรือเปล่านะ ก็ต้องมีการกระทรงกระซิบกันนะคะ แล้วก็กล่าวคำสาบานคำอธิษฐานนะคะ แล้วก็แอบจัดงานแต่งงานกันนะคะ แต่ว่ามันมีกฎหมายห้ามแต่งงานนะคะพระราชาก็แบบอยากให้ผู้ชายไปออกรบช่ำนะคะ แต่ว่าอีผู้ชายเนี่ยมันก็แบบอยากแต่งงานนะคะ ก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมต้องห้าม ก็แบบสามารถแต่งงานด้วยได้แล้วก็ไปออกรบให้ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อมันเป็นกฎหมายนะคะ เมื่อมันมีกฎหมายก็ใครที่ละเมิดกฎหมายก็มีความผิดกันไปนะคะ สุดท้ายก็ทหารนะคะของพระเจ้าคอดิอูสก็แอบมาเห็นนะคะ แอบมาเห็นพิธีที่นักบุญวาเลนไทน์นะคะ จัดพิธีแต่งงานให้คู่บ่าวสาวคู่หนึ่งนะคะ ก็เลยแบบเอาเรื่องไปแบบกราบทูลพระราชาไงขี้ฟ้อง ขี้ฟ้องก็เลยเอาเรื่องไปทูล แล้วก็สุดท้ายนักบุญวาเลนไทน์ก็เลยต้องถูกจำคุกนะคะ แล้วก็ถูกลงโทษนะคะ